อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับกับพี่ อาจารย์จะสวัสดีครับพี่เจ้า เอามาว่า ว่าเบิ่งเปิดคลิปเบิ่ง อ่ะเปิดคลิปเบิ่งโลกไปไหน สวัสดีครับว่าเบิ่งวัน
ครับ
ครับเออโอ้ นะคลิปนี้ อี พี นี่ก็กินอีกแล้วครับพี่น้อง บ่วิกินดอกนี่ช่วงบรรยากาศ สวยๆ เป็นอาหารเมนูเช้าเนาะวันนี้เนาะ สวยๆเลยมานี่ อ่า ใช่แล้วอิหยังแล้วกินแล้วอิ่มแล้วก็สิอ้อนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นวิธี อ่าเป็นกระตุ้นต่อมอยากเนาะ ผู้ใดอยากก็ลองมาหาเฮ็ดกินครับสูตรนี้ แต่ว่าบ่มี สูตรนี้บ่ได้ขายสูตรครับสูตรลับของทีมงานครับคั่วจึง มีชื่อว่าคั่วจึง จริง
จิเสียบ่เสียจนจนขัวอยู่ตลอดนะจะเฮ็ดอยู่
อืมแซ่บบ่แซ่บคั่วอยู่ตลอดนะถ้าตามที่เห็นในคลิปนี่ลงอยู่นี่มีแต่คั่วจึง เออ หลาย อี พี เลยล่ะสูตรนี้แต่ว่าหากบ่ได้บอกสูตร อืมโอ้ เล่มเด้ ความสะอาดไว้ใจมากแห้งหัวนี่ พี่จ้าจองในหัวเด้อคันตัก หัวบ่จ้าหัวกับตีนบ่เอาอยู่บ่ ปลา
ไป
ตะกี้เขียวมันดีเลยมันมาแห้งในขานี่ ขาไก่ทุกตัวนี่ต้องหัวกับขาห้ามไผเอานี่เครียดแห้ง ซุมื้อนี่เขียวบ่ดีแล้ว อ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี เนาะเมนูอาหารเช้าเฮามานี่ กับท่ามกลางบรรยากาศ ฝน ปรอยปลายเขาเรียกว่าต้นฝนปลายหนาว จังว่าพี่จ้าถามว่ามันเป็นต้นแนวใด มันมีหน่วยอยู่บ่เอามากินส้มได้อยู่ <laughs> ก็ยังว่าต้นฝนปลายหนาวโอ้ย อันนี้ฝนไปปล่อยครับพี่น้อง หยอดหยอดหยอดอยู่ทั้งหนาวทั้งฝนมันจักสิเอาอารมณ์ใดยังวะ กินแล้วก็นอนนอนได้บาดนี่เขาทำ เสื้อเถอะเห็นยังก็บ่ได้ดอกอันฝนผิวๆแนวนี่ เบาๆแนวนี่ อ้าว ฟึบมา ไก่เฮาก็ประมาณ แต่อีดอกคือสอง สองโลแปดโลเก้า ร้อยหนึ่งก็พอเอาตัว เตี้ยยังว่าสามพอสามโลอยู่อย่ามาเอา อันขายร้อยหนึ่งเพิ่นว่าห่วยกูขายให้ร้อยหนึ่งก็บุญหัวเลย <laughs> จ้าเอาว่า นี่มาเอาแต่เอาจากโลอยู่ <laughs> อืมไก่ตัวบักใหญ่นี่ <laughs> มาถามอยู่สามโลอยู่บ่ว่าพี่จ้าวะ <laughs> จ้าถาม เอาเอาครับพี่น้องอ่ะมารอตอนเฮ็ดกินบัดนี้เฮาอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วโอเคครับผมอ้าวพี่น้องก็จบกันไปครับนี่ใส่ลงไปแล้วเครื่องอุ้ยบางทีล่ะ
ดูนี่เต็มที่แล้วนี่
ก็เออมื้อนี้เชฟเชฟแล้วว่าใจเต็มที่เลยมื้อนี้นะแต่ที่มีเสียงซ่าของข้างไงเด้อรถแบตเบิดอืม <laughs> ได้สตาร์ทไว้ไออันนี้สูตรนี่ก็เป็นสิบอกว่าสิว่างงๆว่าโอ้ยก็สูตรไอ้ของใต้แหละบ่แม่นเด้อันนี้มันมันมันแปลงมาแล้วเป็นอีสานใต้เป็นใต้อีสานมาแล้วอ่ามันมามันมันมันมารวมกันอยู่นี่แล้วนี่ก็สิว่าโอ้ยมันสูตรใต้นะอันเครื่องพริกแกงใต้บ่แม่นอันนี้คืออีสานมาเฮ็ดอีกทีนึงคลุกเคล้าเครื่องผสมผสานของอีสานเข้าไปนำอืมจะมีเครื่องของของของทางอีสานใส่เข้าไปอืมอุ้ยหอมเครื่องเทศแน่
นั่นเดียว เอาเลยปะ
ไปบานไปล้วนเลยจักสองน้ำเนาะเพราะว่าไก่นี่มันอันนี้เด้ไก่ขวบขวบสิขวบสองพอดีพอดีไก่บ่มันไก่เฒ่าเด้
ไม่
อืม
บ่ให้หยุดเบา
อ้าวล่นในจังหน่อยครับ
มันไฟแห้งเลยขวดเนี่ย
อืมมันขวดเนี่ยเพราะว่ามันมันมันสิข้างก้นมันสิอันนี้เนาะ
มันจะไหม
มันสิติดหม้อแต่ว่าคันใหม่ๆมีกลิ่นแหน่จักหน่อยนี่หอมแน่บัดนี้หอมขนาดเด้อืมคั่วคั่วไอ้เขาเรียกว่าลวนให้แห้งก่อนนะอ่าให้มันแห้งมังๆกันนะอืมเอ้ยสีเบิ่งกี่ล่ะโอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยอืมคุณน่ะอาจารย์มาสิมึง <laughs> อ่า
หล่อหล่อหล่อต้อง
สูตรนี้เราสิใส่กะเพราคั่วหรือยีราเนาะกะเพราคั่วยีราเป็นยีราเป็นกะเพราใบใหญ่เนี่ยสูตรนี้เอาเติมน้ำน้อยๆอย่ามันแห้งๆว่าซั่นน้อยๆอย่าใส่หลายเพราะว่าล้วนอยู่ล้วนจนมันแห้งหมดละบัดนี้จนมันหอมกินอยากออกใหม่ๆแน่ก็จังไอ้เติมน้ำบัดนี้เอ้ยอ่านี่กะเพรา งามๆอ่ะโอเคพี่น้องสูตรนี้ก็มารอติดตามรับชมมันครับจะสีสันจะน่ากินน่าแซ่บทำได้รอติดตามครับผมพี่น้องถึงเวลาเติมน้ำแล้วบัดนี้อัดเข้าไป
เอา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 วงแนวเลยเนาะ
บึ้มบุกแล้วเอาเลยก็ได้
ว่าเอาทีเดียวที่บนทนายเชีย
ได้ได้ได้บุกเลยก็อืมเติมมาครับเต็มหม้อผู้รู้เลยบัดเพราะว่าไก่มันตัวใหญ่เด้เกือบเกือบสามโลเลยเนี่ยอู้เต็มเครื่องเต็มคาราเบลใส่หัวตับปลอมลงไปแล้วเรียบร้อย
ตับเล็กเอาไว้สะดอ
ตามเร็วเสีย
ตับเล็กเอาไว้สะดอ
อืมถึงอยู่บ่เครื่องนี่แน่นอนเลยบ่ เอาไก่มันถือว่ามันใหญ่เติบจองด้วยหัวเลย
อืม
อ๋อจะเรียกว่าจองหัวกับป่า
ตอนคนอย่างนี้เลย
หัวปลาไปอ่ะ
บ่กินแล้ว
ฮะ
หัวกับตีนบ่กินละ
โอ้ยเขียวบ่ดีแล้วอย่างนี้วะ แต่ก่อนนี่เขียวนี่บ่ต้องห่วงเลย
ครับ
เอารอสุกกับพี่น้องบานนี่ รอบสุดท้ายแล้วน้ำนี่เติมแล้วจบครับ
โอ้โทษครับบุกเล็กมันโทษ
โอเคเจอกันครับ พี่น้องเสร็จแล้วครับ โรงพักครับที่นี่ โรงพักโรงพัก อ่า
เป็นหนวดโอเคเลย
ได้การได้บ่
เป็นหนวดหน่อยมัน
นี่โอ้หอมกุนเลยวะ อุ้ยใส่กะเพราเข้าไปนี่จบเลยได้กินได้กินกะเพรานี่คือมันแมนเครื่องมันแหละ กะเพราข้วย กะยีลาเนาะ กะเพราคั่ว
โอ้ยบอกเป็นเลยเปลี่ยนไป
ใคร
ผู้ทำแทน
บอกว่าเอามาขายเนี่ย มีคนซื้ออยู่
หมดแล้วก็พากันพัดเปลี่ยน
โอ้
ลุกกันเฉย
มีเงินอย่างเดียวซื้อกินบ่ได้ตัว
ทีมงาน
นี่
มีกล้อง
มีเงินเนี่ย
ว้าว
เจ้าอยากกินด้วย
เออ เนี่ยน้ำมันโอ้เติมน้ำนิดหน่อยให้มันแบบ
กลางไรก่อนว่า
เออ ให้มีน้ำคุกขี่คุกขี่เนี่ยจักหน่อยโอ้ยแม่น
โอ้
คุกคลิกคุกคลิกโอ้ย
มันไปอยู่จังไหนอยู่ในตรงนั้นน่ะบวกน้อย
สะกดผิดโอ้ย เอาครับพี่น้อง
รถหัน
สุกแล้วบานนี้
กล้าที่ใจหน่อยนึง
อุ้ยแต่ตอนนี้ไง
มาจังไหน
ไอ้ล่ะอันนี้จาริกมันจองเลยนี่เด้อ จาริกจอง
ตอนยัง
ห้ามไผยุ่ง
หัว
หัว หัวกระป๋า อันนี้แฮนนี่มันยังไง
นักเนาะ มันบ่ทันใส่
เออโอ้ยว่างใส่เกลือ แฮนยังไงนี่
ลืมลืมเอาซ่ามาใส่มา
นี่มาหาใส่เด้อ ต้องคนจุดกู ก็มันค่อยแพ้แห้งมา
แม่บอก
แพ้ซ่า
เออ
อย่าบอกหลายบัดเที่ยงย่างกูใส่กูบอกกูเห็นเป็นอย่างแซ่บแซ่บอย่างเดียวเห็นแต่สุดน้ำจนมันยั่งเนี่ยว่า
แพ้บ่ แอบบ่ ว้า
ที่ไปบ่เป็นเว้ย
มามาพี่น้องกินข้าวกินน้ำได้บานนี่แล้วได้ได้บานส่วนเสื่อนส่วน
กินแต่เขาน้ำมันกินเลยบ่
กินข้าว
สุดเน้นจะคุมมาเยี่ยมจางแง่งต้มไก่
น้ำ ก็ได้คือกัน คันแค้นเขาได้ล่ะ
เออ
ไปงวนใส่
เอาละกว่าจะได้กินก็สวย
งาบไงเว้ยใส่วัดเลยว่าซั่น
กินอยู่ว่าจ้าเขามึง
แน่มื้อนี้ อืม
น้ำจนเขียวเหนียวๆเว้ย
น้อง
ห้องไผนี่
นี่ มึงตัว
ห้องไผนี่ แม่นบ่ อืมหาบ่อื่นนี่
ฮ่าฮ่าเนี่ย
หาเจ
กินเขาอยู่มึง กินอยู่บ่เขา
อิ่มบอกว่ามันอิ่มมาแล้วจ้าเด็กอะ
กินนะ
แม่นอิ่มมาแล้ว
ยิ้มหรอบ่
อิ่มแล้วมันกินมาโอ้ยอิ่มเลยนี่อิ่มมา
กินอยู่บ่เขา อ่า
ยิ้มมาตัวมันจาง
อิ่มมาแล้วโอ้ย เบิ่งท้อง
ลำบาก
<laughs> บ่ยอมเลยวะ ไก่ใหญ่ๆมึงบ่ได้กินกูก็บ้าแล้วกูนั่งเฝ้าอยู่ว่าซั่น <laughs> เอาเท่าไหร่
เอาเอา เอาเศร้าบาทเอาสามสิบบ่
เบาๆ จังเหลือหมอข้าหมอให้เราเอาเพราะยังคือเราปั่นน่ะเด้จังน้อยสิอืมเหลือน้อยๆให้เราล่ะ
เอาอีกวะ
โอ้ยตั้ง
มามา
ไว้เรา
พอพ่อไม่ต้องกินกินเขาเลย
เอาให้เราหลายไว้เราสองตอนบ่ได้ล่ะ
ให้ตาให้ยอให้ตาให้ยอ
เนี่ยเรากินเอาเด้อมันว่า
เออนะบ่
ตั้งหนัง
เหลือไว้เราสองตอนพ่อค่ากำน้ำหน่อยๆ
มันได้เขาไว้ยศ ยศมันว่าเราไม่กินเอาเด้อว่ามันว่าได้เขาไว้ละ
เฮ้ยดิ้นให้ได้ติล่ะ
ไอ้เรายังมันเบิดอยู่
เรามันเบิ่ลิ้นก่อนน่ะเดี๋ยวกูยกก่อนเนี่ย อีหยังหวะ มื้อนี้ขอบ่เฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเด้มื้อนี้กินแล้วก็นอนเด้มื้อนี้ ขอร้องมื้อนี้อากาศดีแฮงบ่ได้ปลูกแล้วแม่เอาพริกเจ้า
นั่นนี่ก็
นี่บ่จะไปปลูกได้ดิ
ปลูกในฝนมันตกมันหิ่มเลยอะ
ตัวยังติดดิ
ลายแห้งบ่
อันนี้
เออยังติดดีตัวห้องเช่าห้อง้
โอ ยต้นหอดเดือน
เอาเจ้า อาจารย์มา
ว่าที่รอคือเช่าห้องไว้เดี๋ยวถ้า
จองมันจองใช้อะไรอีก
ถ้าเช่าห้องนี่คือเช่าเลย
มันกินแล้วห้องว่าทำนั้น
อีกตัวนึงไปใช้หมด
เห็นบ่
เขาดอเกี่ยววัดเหลียวอยู่เนาะ
หาหัวเพิ่นเพิ่นมักแฮงในหัวนี่
มันต้องเขาใหญ่แล้วมันจะสิเข้าห้อง
อันนี้
เอาได้อีก
ไม่เอา
เออไปหลังมันด่างอีกก็
โอ
แบ่งแบ่งหลายไปเรื่อย
มือมัน
้
แบ่งนิดหน่อยไม่ยังเอาเครื่องเครื่องอ่ะ
ตายมันคือใส่กูนักเกือบเกือบเต็มเกี่ยว
ญาติน้ำบ่เบิดมันมันว่าเรามันเบิดมันฝ่าใส่แบบนั้น
ญาติบ่เบิด ไปหนีไปพ่อเอาสองพ่อ
โอ้ย
เอาเด้อเอาแต่หัวพ่อมึงไป <laughs> ตี
เอาอีบ่หาน
ขาเอาเอาขาตีนี่มัน
เอา มามันจองมันด่างเองมันเลยดิ
มันหลายเองมันมันมักยังวะ
มันด่างเองมันเลยดิ
โอ้ยก็ยังว่าของมัก เอา
มันด่างมันมันด่างดึงเขาคนดอกเตยเองเลยว่ะ
ดึงขนหัวขนยังโอ้ยมันเล่มแม่งเล่มจอง
โอ้ยจองจองกันสัตว์
มันมักดอกหัวกับขาอยู่ของเสียมัน
อืม หัวเอาขา
ลุงเอาบ่
เอา เออจังจะจงไว้ให้อยู่ เออจักสองตอน <laughs> เรากินนี้เรากินที่
สองตอน
มาว่า
เอาน้ำมันอยู่อ่ะ
คือเดียวว่าคือ
เนี่ยมาว่ามาโทรมาพอแล้วกำลังกินข้าวอยู่ดิ
เอาน้ำหวดอยู่อ่ะ
ผู้หญิงมั้งตอนมันเนี่ยตอนมัน
เออตังมัน
อันนี้มันตัวบ้านมากกันซื้อได้ตาคนมันจอง
จัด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 โอ้มันเสียวเลยยิบเอาเลยโอ้ย
ที่เบา
เอาแต่ขาอย่างเดียวเดียว
เออมันเล่งแต่ขาโอ้โห
โอ้ย เอาเอาตอนน้ำนี่
แขวก็บ่ดีเนี่ยเอาแต่อันนี้
ขา
เอาแต่ขาแขวก็ยังบ่ดี
เอาแต่ขาอย่างเดียว
เอา
โอ้ย กูก็มักเนี่ยมักนี่
ร้อยยังยังหนาอยู่หรอก
เอาแต่ขากับหัว
ยังหนาอยู่
โอ้
อ้าวบ้านกินข้าวพี่น้องเอ้ยอู้ โซฟาอีกแล้วมานี่บรรยากาศฝนตกริมๆ
หนาอยู่หรอกตั้งอยู่
โอ้ย กินข้าว
ตาย
ไกลๆเท่าใดนี่จะบ่ายแล้วบ่
บดี
เฮ้ยยัง
ห้าโมงบ่
ไม่ได้หาม
เกือบเออ ห้าโมงครึ่ง เอา กินแล้วอิ่มแล้วสิ ลง กระตุ้นต่อมอยาก อันนี้เราไปมึงยกบ่
นกแก้ว
ก็พี่จ้าที่ล่ะ
ได้เลยครับว่า
มึงมาหยังเพราะกูยก
จ่าเล่นเล่นเกือบเต็ม
<laughs> มันยานบ่เบิด ดินไหนเกี่ยวบ่เบิด โอ้หนักเลย ว่าอิ่มอิ่มบ่ยอมเด้ บ่อิ่มว่าซั่น <laughs> เรื่องนี้บ่ได้ อ้าวลุยบ้านเฮา
แต่น้อยก็แต่ขาไข่ของญี่ปุ่น เนื้อก็บ่เอา
ฮะ ไผ
ก็แต่ได้หัวกับตีน
เนื้อออกจานแม่น จาเล็กอ่ะได้น้อยได้มากแฮง
ต้องมากมันเนาะ
อืม
อืมยังก็คือ
สด
เจ้าหัวกับตีนมันตอนข้อ
โอ้ยแต่หน่อยมากแห้งนี่คันคันหัวขาไก่นี่ ขอได้จองนั่งเฝ้า
ให้กากก็ได้บ่ได้กิน
ปีบ้านไปหาเลี้ยงกล้วยบ่ได้กินหรอก
เออไปเลี้ยงกล้วยเด้แก่มือเพราะว่าเมื่อวานนี่ เมาหนักเบิดมืออุ้ยโทรมาค่ำบ่ายแล้วเพิ่นว่า
เบิดมือ
โทรมาหยังอยู่แต่หน้า บ่ได้โทรไอ้ไอ้อันนี้ซื้อว่า ไอ้ แชร์ไปซื่อๆว่าแชร์วิดีโอไว้เพราะว่าโพสต์ลงคอมไอ้จันวีไปก็ได้แชร์ไปเพิ่นเบิ่งนำฝากกดไลค์กดแชร์ยกโป้นะเชฟนี่ อันนี้เชฟ ต้องบอกว่าเชฟประจำละแต่ว่าตอนนี้สิปลด
ไข่อยู่เป็นไข่
มันเป็นไข่อยู่สิปลดให้มาอยู่เชฟสำรองเนี่ยเป็นไข่แล้ว
ไข่อยู่นะ
<laughs> ไข่บ่เซาเทื่อนะอืม
เขาหน้าหนาวไข่อยู่แม่ง
มันต้องมาละใครอยู่
ไข่หาหมอได้ก็รักษาบ่ได้สิสิได้เอาอาจารย์เตี้ยมามามุ่นนั่นล่ะสิมุ่นอาจารย์เตี้ยมาล่ะอืมแย่แล้ว <laughs> เดี๋ยวอาจารย์เตี้ยมาสวดให้
จานเตี๋ยไปอยู่ไสเว้ยจานเตี๋ย
เอาไปปล่อยอาจารย์หกแห้งเลย
สิไปหับอยู่ทาโพ
อ๋อ
ทาโพยิบเอ่อน่าจะไว้
มาพี่น้องกินข้าวไว้นี่ ให้บรรยากาศกินข้าวให้เบิ่งนำเพราะปกติก็บ่ได้ถ่ายเพราะกลางคืนก็ยังก็กินกันเลยก็แล้ว
ไปหัวหน้าสัตว์
มื้อนี้เป็นบรรยากาศฝนก็ตกปล่อยๆต้นฝนปลายหนาวเขาว่าพี่จาก็ว่าจักเป็นต้นแนวใดมีหมาก
ไปมื่น มีใบมีหน่วยว่ามาเกี่ยมเรา
มีหน่วยเขามาแก้มเราอีกยังสิว่าอีกอยู่
ฮะมีต้นก็มีหน่วยมีใบวะ
อืม อ่ะ ตากไว้ก็ยังสิได้กินมื้อดอกข้าแต่ฝอย เขาเจ้าบ่ถ่าเด้เบิ่งติล่ะ
กินหา
แต่ผู้คัก จักเพิ่นไปหิวมาแต่ไสนี่ อันนี้เชฟใหญ่เพิ่นมื้อนี้เพิ่นเป็นคนจั่วหัวมา เพิ่นบอกว่าเขาบ่แล้ว แล้วเลยเอ่อจัดไก่ให้
เกลียดเด้
เครียดอ่ะ อีพีนี้
ฝนก็ตกเลยฝนตกห้ามเนี่ยมันเกลียด
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ในเด้อครับเด้อช่อง มือใหม่
ไฟเปล่ากินนะ
เกษตรผสมผสานเพราะว่าเปลี่ยน
เนี่ยเรื่องขายนั่น
มือใหม่เกษตรผสมผสานครับเปลี่ยนชื่อช่องครับ
เขาก็ไม่ได้เฝ้ากินหาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
กินหามันจะยิ้มก่อน เออ